การซุบซิบมันเป็นแค่ความเห็นไม่ได้ไปทำร้ายใครแต่มันเลวร้ายกว่าการขโมย ชายชราคนหนึ่งปล่อยข่าวว่าเพื่อนบ้านเป็นขโมยจนทำให้ชายหนุ่มถูกจับหลายวันต่อมาเมื่อได้พิสูจน์ว่าตัวเองบริสุทธิ์ชายหนุ่มจึงได้รับการปล่อยตัว และตัดสินใจฟ้องร้องชายชราที่กล่าวหาเขาผิดๆในศาล ชายชราขอความเห็นใจผู้พิพากษามันเป็นแค่ความเห็นผมไม่ได้ไปทำร้ายใคร ผู้พิพากษาจึงสั่งชายชราเขียนคำพูดทั้งหมดที่เจ้าพูดเกี่ยวกับเขาลงในกระดาษตัดเป็นชิ้นเล็กๆโปรยออกจากหน้าต่างรถระหว่างทางกลับบ้านแล้วกลับมาฟังคำตัดสินพรุ่งนี้ วันรุ่งขึ้นผู้พิพากษากล่าวกับชายชราว่าเจ้าจงไปเก็บเศษกระดาษที่โปรยไว้เมื่อวานกลับมาก่อนแล้วจึงค่อยฟังคำตัดสิน ศาลที่เคารพผมจะทำได้อย่างไรป่านนี้ลมคงพัดเศษกระดาษกระจายไปทั่วผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันปลิวไปไหนบ้างชายชราประท้วง ผู้พิพากษาจึงตอบว่าในทำนองเดียวกันคำพูดหรือความเห็นธรรมดาสามารถทำลายชื่อเสียงของคนคนหนึ่ง ถึงขั้นที่คนคนนั้นไม่สามารถกู้คืนได้ถ้าพูดดีเกี่ยวกับคนอื่นไม่ได้ก็จงอย่าพูดอะไรเลยผู้พิพากษาหยุดชั่วครู่ ก่อนกล่าวต่อ การซุบซิบเลวร้ายกว่าการขโมยทรัพย์สินเงินทองเพราะมันขโมยศักดิ์ศรีชื่อเสียงและความเชื่อถือของคนอื่น ซึ่งเขาไม่อาจกู้กลับคืนมาได้ เมื่อเท้าเจ้าก้าวพลาดยังกลับมาทรงตัวได้ใหม่แต่เมื่อลิ้นเจ้าพลาดพูดจาพล่อยๆออกไปเจ้าไม่มีวันเอาคำพูดของเจ้าคืนมาได้เลยสุภาษิตจีนกล่าวไว้ว่า โรคเข้าทางปากภัยพิบัติออกจากปาก